สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับสวนเกษตรจิปาถะอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ปล่อยมดแดงนะคะ หรือมดส้ม ไว้เป็นอาหารของเรานะคะ ไปหามาจาก ที่อื่นเอามาปล่อยที่ ต้นมะม่วงของเรานะคะ ได้มาอย่างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเอามาปล่อยดู ไว้สร้างแหล่งอาหารของเรานะคะ ได้ไม่ต้องไปแย่ที่อื่น แย่ เอาไว้แย่ไข่มดแดงช่วงหน้า หน้าแล้ง แต่มันก็มีลูกบ้าง นี่คือต้นมะม่วง ต้นมะม่วงต้นนี้เราจะเอา มดแดง ปล่อยไปนะคะ โอ้โห กัดเจ็บมากนะคะ ได้มาอย่างเยอะเลย ลองมาดูกันนะคะ แกะก่อนนะ แกะได้แล้วนะคะ แล้วก็จะปล่อยมันออกมา มดดำมันจะเยอะมาก ที่เนี่ยค่ะ ที่สวน มันไม่มีตัว ตัวมาสู้กันอะตัวมา เราจะเอามันมาแบบว่า ให้มันมา ปราบกันเองนะคะศัตรู พวกมดมดแดงกับมด มดดำนะคะ ให้มันสู้กัน อีกอย่างหนึ่งก็ให้มันมาทำรังไว้ เป็นอาหารของเราต่อไปนะคะ ได้ทั้งมะม่วง ได้กินทั้งมะม่วง ได้กินทั้งไข่มดแดง นี่นะคะ ปล่อยออกมาแล้ว เริ่มไต่ออกมาแล้ว มันจะมีรังเล็กๆของมันนะคะเนี่ย ตัวมดเต็มเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไต่ไปหากันนะคะ มันมีอยู่สามต้นตรงเนี้ย ต้นมะม่วง เราก็จะเอามาปล่อยทิ้งไว้ให้มันขึ้นมาสามต้นเลยนะคะ เอาตรงนี้มันก็เป็นบ่อน้ำสำหรับ เอาที่ว่ามันจะไต่ลงไปกินน้ำนะคะ อาหารเราก็คงไม่ได้ให้ เราก็คงจะให้มันหากินเองตามธรรมชาตินะคะ พวกกินหนอนกินแมลง ตามต้นไม้ เหมือนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ต้องมีคนไปหาให้มันกิน นอกจากว่าเราอยากจะหาให้มันกินเองนะคะ เราก็สามารถ ไปหาอาหารเศษพวกปลาเศษเนื้อ ที่เหลือมาให้มันกินได้นะคะ แต่นี่เราจะไม่ ไม่หาให้มันจะปล่อยมันไว้ตามธรรมชาตินะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะอยู่ได้หรือเปล่า โอ้กว่าจะได้นะคะมันกัด กัดเจ็บมากเลยนะคะมดแดง นี่นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ